ร้อนแรงครับ มิถุนาเนี่ยจะร้อนแรงเป็นพิเศษด้วยครับ
ร้อนแรงค่ะ
ราบรื่น
ราบรื่นค่ะ
ร้อนแรงครับ
เพราะอะไรคะ
ก็รู้ๆกันอยู่ครับ
ร้อนแรงหรือว่าราบรื่นครับ
อันนี้ต้องเป็นหน้าที่สื่อต้องเป็นคนตอบครับ
คนไทยมีกินมีใช้จริงหรือเปล่าก็ไม่รู้นะ แต่มีหนี้ไปด้วยกัน
สรุปแล้วคาดว่าจะได้หรือไม่ได้ฮะถ้าดูจากสถานการณ์ของรัฐบาลตอนนี้
ดูจากสถานการณ์แล้วได้ไม่ง่าย ห้าสิบห้าสิบแล้วกัน เพราะว่าท้ายที่สุดก็คือการกู้ และกู้มาในลักษณะนี้เนี่ยมันไม่คุ้มเสีย ผลตอบแทนทางเศรษฐกิจมันน้อยกว่าผลเสียก็คือ เอ่อมันกลายเป็นว่าคนไทยมีกินมีใช้จริงหรือเปล่าก็ไม่รู้นะ แต่มีหนี้ไปด้วยกัน
เรื่องดิจิตอลวอลเล็ตหนึ่งหมื่นบาท ถ้าคุณทิมได้ หนึ่งหมื่น จะเอาไปทำอะไรครับ
มันไม่รับได้ใช่ไหมครับ
เลือกเลือกได้ครับผม
ไม่รับครับ
เพราะอะไรถึงไม่รับอะครับ
ก็เป็นภาษีของพี่พิมพ์ในอนาคตครับ
อิงคิดว่าอยากจะทำอะไรที่สามารถคิด step ต่อไปนะคะว่าให้หนึ่งบาทเนี้ยมันสามารถเป็นพายุหมุนให้กับประชาชนจนไปถึง ชาวบ้านชาวเกษตรกรได้เนี่ยอะไรที่เป็นการซื้อแล้วปั่นไปถึงตรงนั้นได้เนี่ยอิงว่าเป็นสิ่งที่เป็นอิงจะเลือกเลือกเลือกอย่างนั้นค่ะแต่ว่าถ้าถ้าไม่ได้มีสิทธิ์ก็ขอให้ทุกคนออกมาใช้ หนึ่งหมื่น บาทให้หมดในเวลาที่กำหนดนะคะเพื่อจะได้เกิดพายุหมุนทางเศรษฐกิจทั้งประเทศค่ะ
ยืนยันกับคนที่ดู Nation Story หน่อยครับว่า หนึ่งหมื่น ดิจิตอลวอลเล็ตได้แน่นอน
ได้แน่นอนค่ะ
เราเราเป็นรัฐมนตรีอยู่เราก็อยากให้ครบก็ครบครับ
คิดว่าครบนะ
ครับอยากทำอะไรให้พี่น้องประชาชนให้มันให้มันดีขึ้นกว่านี้ครับ
แล้วรัฐบาลจะอยู่ครบสี่ปีไหมคะ
ผมก็ต้องมั่นใจอยู่ครบเพราะไม่มีเหตุอะไรที่รัฐบาลไปเสียเสียหายในเรื่องของไม่มีเรื่องทุจริตไม่มีเรื่องอะไรนี่ครับนะ
ลุ่ง ดัง ปัง
ข่าวเข้มข้นครับ
โตต่อไป
ประภาคารให้กับสังคมหน้าที่ของสื่อมวลชน
เจริญเจริญเจริญ